เอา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 มันยังเขาสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดี ผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไป ยามลอบ หรือยามจัน ไปหายามลอบยามจันครับ กะลก บ้านผมฮ้องกะลกเด้ ขี่ซาเล้งนี่นะไปหาแนวไปเสื้อเธอมันคือ รถกับรถซาเล้งสูตรนี่นี่ เสื้อไว้น้ำมูสาเจ้าของนี่ละ ทางคุณวะ บ่อลันครับตัวผู้ ยังสูงอยู่ ไปต่อไปเบิ้งทั้งพ้น ไปชมทั้ง อ๋อลูกน้อง น้ำจะแห้งมาแล้วโอ้ยตัวนี้ ตัวนี้ล้มเลย โอ้ป่ามันยังวะ ลอยนะหมู ตัวนั้นก็ยังมีลัน จันยังมีลันจักหลางเลยล้มหลางนึง แต่พยายามรอบครับ รอบเสื้อไว้ทางซ้ายทางพีละ เดี๋ยวโค้งรถไว้ก่อน โค้งซาเล้งไว้ก่อน ดับรถไว้ก่อนโอ้เสาๆตะเงียนคืนแต่เสาไทยน้อเหมือนนี่โอ้ ไปพยายามรอบครับ ซาเล้งคันเก่า น้ำแห้งหมดแล้วนี่ น้ำแห้งหมดแล้ว เบิ่งมันละลงจากสาจากสาตัวนั้นอยู่ป่ะ ก็เลยรอบหน่อยอ่ะนี่ เอาอย่างมาทื่ออันนี้ โอ้ยบ่ได้ยังอันแน่นี่ มันขาดหมดแล้วตัวนี้ เดี๋ยวลงมึง มึงหลังไง เอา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 มันยังขาวขาวหัวขาว เอ้ยเอ้ยปลาขอไง เอ้ย เอาน้องปลาขอปลาดุกครับ โอ้อายะเลยบัดนี้ เฮ้ยมาแล้วมือนี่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  นี่ โอ้ เบิ้งเอาโลดพี่น้อง เบิ้งเอาครับเบิ้งเอา ไปเทไปเทลงมัน กระยังก่อน กระยังมาซื้อ โอ้ยเหยียบหนามเข้ามาเนี่ย ฟ้าวลาย โอ้ยได้หรอบัดนี้ พังก่อนละเนาะ โอ้เป็นปลาบาด ขนาดนั้นโพดเอา ตัวใหญ่ออกมาก่อนเถอะ เอ้ย ตรงนี้หอย ก็ปลาดุก หอยสลีน้อยกับปลาดุก เอาออกมา นี่ครับผลงาน พอกินเซาหรือว่าครับนี่ เฮ้ยมาแล้วเซานี่ นี่ปลาดุกนานี่นี่ ปลาดุกนา ตัวหนึ่งสองสามตัว แล้วปลาคอใหญ่ปลาคอล็อกปลาเข่งหอยสลี เอาสำหรับเสาร์นี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ